มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเรโคเร <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับคลิปนี้เมนูนี้นะคะ ก็พาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเมนูสุดแสนจะอร่อยนี่นะคะ ไข่พะโล้หมูสามชั้นนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ กินได้กินดีอร่อยๆค่ะ ไปค่ะ เราไปเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ นางเอกของงานนี้ก็คือไข่นะคะ ไข่เป็ดนะคะ วันนี้เราจะใช้ไข่เป็ด ทั้งหมด 1 แผงนะคะ 30 ใบนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปอกไข่กันนะคะ ตอนนี้เราต้มเสร็จแล้วนะคะ พักไว้ให้เย็นเสร็จแล้วก็มาปอกไข่นะคะ นี่นะคะ <laughs> ทุบทุบทุบ <laughs> ทุบแล้วก็แกะปอกเปลือกนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ การปอกไข่เนี่ยก็ใช้ความพยายามสูงนะคะ ปอกไม่ดีมันก็ไม่สวยนะคะ มันก็จะแตกๆเละๆนะคะ นี่นะคะ ปอกเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงามประมาณนี้เลยค่ะ มาค่ะ เราจะมาดูพระเอกของงานนะคะ นี่นะคะ เป็นพระเอกของงาน <laughs> หมูนะคะ หมู3ชั้น 1 กิโลนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ หมูสวยงามมาก แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้หลอดนะคะ เพื่อนๆเคยเห็นไหมคะ เต้าหู้หลอด วันนี้เราจะใช้3พวงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ วันนี้เราจะต้มพะโล้หม้อใหญ่นิดนึงนะคะ เพื่อนๆ ไปค่ะ เราก็จะไปดูนี่นะคะ เราก็จะใช้เต้าหู้แผ่นด้วยนะคะ แล้วก็หมู3ชั้นนะคะ มาค่ะ เราจะมาหั่นเต้าหู้กันนะคะ เต้าหู้แผ่นเนี่ย เราก็จะใช้2แผ่น แล้วก็หั่นเป็น8ชิ้นแบบประมาณนี้นะคะ หั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ผ่ากลางนะคะ แล้วก็ผ่ากลางอีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็หั่นเฉียงๆประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเต้าหู้ไปทอดนะคะ ทอดเพื่อไม่ให้มันแตกนะคะ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราจะมาหั่นหมู3ชั้นกันก่อนนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ เพื่อเวลาเราเอาไปต้มแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่หดเหลือเล็กนิดเดียวนะคะ หั่นชิ้นใหญ่นิดนึงนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ใหญ่ได้ใหญ่เลยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่นะคะสำหรับบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็จะทำการลง premiere นะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ เวลา 14.30 น.นะคะ ใครว่างแวะเวียนมาให้กำลังใจบ้านเก๋ๆกันได้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็พักใส่ กระมังไว้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ 1 กิโลนะคะ ตอนนี้เราก็หั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ ดูสิคะน่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ เราก็จะมาหั่นผักชีนะคะ เราก็จะเอารากเก็บไว้ทำสามเกลอนะคะ นี่นะคะ และเสร็จแล้วก็ต้นเนี่ยเราก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ เอาไว้โรยตอนเราแกงเสร็จนะคะ ตอนเราต้มพะโล้เสร็จเนี่ย เราก็เอาผักชีโรยหน้านะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็จะมีไข่เป็ดนะคะโอ้ยขาวน่ากินอวบๆเลยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วก็หมู3ชั้นนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เต้าหู้พวงนะคะ นี่เขาเรียกเต้าหู้อะไรก็ไม่รู้เต้าหู้พวง <laughs> เสร็จแล้วก็เต้าหู้แผ่นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็น้ำตาลน้ำปลา นี่นะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เครื่องทำสามเกลอนะคะ ผงปรุงรสต่างๆนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมาทอดเต้าหู้แผ่นกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็เอา เต้าหู้แผ่นที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ เอาไปทอดนะคะ เอาลงไปทอดเนี่ย เรายังไม่ต้องคนไม่ต้องทำอะไรนะคะ ให้มันเหลืองกรอบเซตตัวนะคะ แล้วถึงจะขยับนะคะ พอขยับเนี่ยมันก็จะไม่ติดกระทะนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ เอาพอเหลืองๆประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรากลับทับ กลับให้ทั่วๆ เสร็จแล้วเราก็จะพอแล้วนะคะ ไม่ต้องเหลืองมากก็ได้ค่ะ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เต้าหู้อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เหลืองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพอแล้วนะคะ เราก็จะยก ตักออกนะคะ พักให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เหลืองๆประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องเหลืองมากนะคะ ให้มันทั่วๆกันนะคะ ตักพัก ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ทอดเต้าหู้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ น่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> มาค่ะ เราก็จะมาทำเครื่องทำสามเกลอนะคะ พริกไทย1ช้อนนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ รากผักชีนะคะ 1ถ้วย ประมาณนี้ค่ะ กะเอานะคะ เพื่อนๆ ใส่มากก็หอมมากนะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะ อีก1ถ้วยนะคะ ตำให้แหลกๆนะคะ ให้ทั่วกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สามเกลอนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาผัดตัวสามเกลอนะคะ ผัดกับน้ำมันนะคะ น้ำมันที่เราทอด เต้าหู้เมื่อกี้เราก็เอาออกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามา คั่วสามเกลอนะคะ นี่นะคะ ให้เหลืองๆประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักออกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ 4 ช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ กะเอานะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เอามายีกับกระทะร้อนๆนี่นะคะ ให้มันเป็นคาราเมลนะคะ ดูสิคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วพอมันเป็นคาราเมลแบบนี้นะคะ ก็เติมน้ำปลาไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่นะคะ หอมมากๆเลยค่ะ สีก็จะยิ่งเข้มเป็นคาราเมลนะคะ ต้องคนเรื่อยๆนะคะ อย่าให้มันติดกระทะร้อนมากเกินไปมันจะไหม้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ ดูสิคะ หอมมากๆเลยค่ะ เพราะที่เราเติมน้ำเพราะว่ามันจะข้นเกินไปเดี๋ยวมันจะเหนียวนะคะ นี่นะคะ ให้มันใสๆนิดนึงประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สามเกลอนะคะ ที่เราผัดไว้นะคะ นี่นะคะ เอาลงไปคลุกๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูที่เราหั่นไว้นะคะ หมู3ชั้นนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราผัดหมูกันสักครู่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ให้หมูมันสุกๆพอตึงๆนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ใครจะเอาลงไปคลุกในหม้อเลยก็ได้นะคะ ทำแบบไหนก็ได้อร่อยเหมือนกันนะคะ <laughs> มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่ผงปรุงรสเลยนะคะ นี่นะคะ ชูรสนะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ อีก 1 ช้อนโต๊ะนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเมนูนี้นะคะ ลองทำกินกันได้นะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีนะคะ เพื่อนๆ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ วันนี้เราแกงเยอะนิดนึงนะคะ เราทำต้มพะโล้เยอะนิดนึง เราจะทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำบุญนะคะ ตักบาตรนะคะ <laughs> ทำบุญค่ะ วันนี้นะคะ นี่นะคะ หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้หมูมันเซ็ตตัวสักพักหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะเอาไปเทใส่ หม้อที่เราจะใช้ต้มพะโล้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เอามาเทใส่หม้อที่เราจะต้มพะโล้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ยกตั้งเตานะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็เติมน้ำ สัก2 ลิตรนะคะ นี่นะคะ 2 ขวดประมาณนี้นะคะ เยอะมากๆ เราแกงหม้อใหญ่นะคะ วันนี้เราแกงทำบุญนะคะ <laughs> ขอบอก นี่นะคะ สำหรับไข่เป็ดนะคะ ยิ่งดำยิ่งอร่อยนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ วิธีทำไข่ดำนะคะ ก็คือเอาซีอิ๊วดำนะคะ ละลายน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็มาราดในตัวไข่นะคะ นี่นะคะ ไข่ยิ่งดำยิ่งอร่อยนะคะ เพื่อนๆลองดูนะคะ <laughs> วิธีนี้นะคะ ขอบอก นี่นะคะ เสร็จแล้วพอน้ำเดือดนะคะ เราต้มพะโล้ให้น้ำพอเดือดนะคะ เราก็จะใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ 30 ลูกนะคะเพื่อนๆ <laughs> เสร็จแล้วก็รอให้น้ำมันเดือดอีกสักครู่นะคะ ถ้าว่าน้ำมัน สีไม่สวยนะคะ อยากให้เข้มนะคะ ก็เติมซีอิ๊วดำนะคะ อีกสักทัพพีก็ได้นะคะ นี่นะคะ โรยละลายให้ทั่วกันนะคะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็อร่อย มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะใส่เต้าหู้แผ่นนะคะ ที่เราทอดไว้เนี่ยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ 2 ทัพพีนะคะ ซีอิ๊วฝาเขียวนะคะ นี่นะคะ อีก 1 ทัพพีนะคะ โคเรโคเร แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาอีก 2 ทัพพีนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้เลยค่ะ โอ้ย หอมน่ากินมากๆเลยค่ะ พอใส่เครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ โอเคเลยค่ะ รสชาติกำลังดีนะคะ นี่นะคะ มาค่ะ เราก็จะใส่เต้าหู้ เขาเรียกเต้าหู้พวงใช่ไหม <laughs> เต้าหู้เป็นพวงๆอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะ เต็มหม้อเต็มไหอีกแล้วเช่นเคยนะคะ โอ้ย ทำหม้อเล็กไม่เป็นนะคะ วันนี้เราก็จะทำไปทำบุญนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะคะ ให้ เต้าหู้กับน้ำมันเซ็ตตัวลงไป พอดีกันนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว หิวข้าวเลยค่ะ ขอบอก <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูไข่พะโล้หมูสามชั้นอร่อยๆ มาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆ แล้วก็ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปพรีเมียร์นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ